ซี-นุนิวคะวันนี้เป็นยังไงบ้างความพิเศษวันนี้ของเรา fansign photobook เล่มแรก
อืม ใช่ครับ
อ้าว
ใครพูดหนูพูดหรือว่า
<laughs> อ๋อยังเช้าอยู่
ใครพูดหนูพูดหรือว่าเฮีย
หนูก็ได้หนูก็ได้
ก็ได้ครับก็วันนี้ก็เป็นงาน fansign ครั้งแรกของผมกับเฮียเลยครับครั้งแรกของพวกเราเลยซึ่งก็จริงๆอยากจะจัดมาตั้งนานแล้วแหละครับแต่ว่าที่ผ่านมายังไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยครับก็เลย พอเราเห็นว่าแบบ วันที่21เนี้ย เป็นวันเกิดของซนซนด้วยครบ1 ปีครับแล้วก็วันที่22วันนี้ก็คิวว่างพอดีพอเห็นว่าวันนี้ว่างปุ๊บก็เลยแบบ
ใช่
คุยกับเฮียว่าโอ๊ย อยากจะจองวันนี้เป็นแบบวัน fansign ละกันครับเพื่อจะได้แบบเหมือนจัดเซอร์ไพรส์อะไรให้วันเกิดซนๆด้วยครับ
ใช่แบบว่าเป็น feel แบบว่า แบบใกล้วันที่1ก็22เลยใช่แล้วก็รู้สึกแบบว่า ตื่นเต้นตื่นเต้นครับผมเพราะว่าเป็น fansign ครั้งแรกด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีโชว์เล็กน้อยๆแล้วมีพูดคุยแบบกันเอง่ด้วยเมื่อกี้แอบเห็นเวทีแล้วก็
อืม ใช
backdrop มาแล้วแบบว่าน่ารักมากๆก็สามารถไปถ่ายรูปเล่นกันได้
ขึ้นไปเดินเล่นบนเวทีมาแล้วครับเมื่อกี้
ขึ้นไปเดินเล่น
ไปเดินเล่น
ได้ข่าวก็คือแบบว่า photobook นี่คือ30,000เล่ม โอ้มันแบบว่า
อืม
อลังมาก
โห ก็ตอนแรกคุยกัน3-4 พันอย่างเงี้ยแต่ไม่ คาดไม่ถึงว่าแบบว่าจะได้แบบหลายหมื่นเลยแล้วรู้สึกแบบว่าดีใจมากๆที่ทุกคน support เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนรอคอยมานานเราก็รอคอยมานานเหมือนกันครับผมก็รู้สึกแบบ มันเป็นอะไรที่แบบวิคนรอแบบว่านานขนาดนี้เลยเหรอแล้วแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ใจฟูมากแล้วก็แบบ happy มากๆครับผมรับรองว่าทั้งสองเล่ม Day 1 Day 2เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่ามีรูปแบบหลากหลายสไตล์เลย
อืมใช่ครับก็จริงๆอยากจะขอบคุณทุกคนเลยครับไม่ว่าจะทั้งแฟนคลับไทยแฟนคลับอินเตอร์ด้วยครับ inter fan ที่แบบสนับสนุนพวกเราขนาดนี้ก็ไม่คิดว่าจะได้ยอดมาก
เยอะมาก
เยอะถึงขนาดนี้ครับ
นี่คือเกินคาดไปเยอะไหม
เยอะมาก
เยอะสุดๆเลยครับ
ถ้าเมื่อกี้พี่ซีบอกว่า3-4 พันนี่คือเป็นแบบ10 เท่าเลยนะใช่ไหม
ใช่ใช่เยอะมากเกินเยอะมากแล้วก็จริงๆอยากแอบอยากเปิดอีกเหมือนกันเนาะ
อืม
<laughs>
<laughs> ใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่อง fansign จริงๆแล้วก็มีคิดไว้กับเฮียครับว่าถ้าเกิดว่ามีเวลาอีกจริงๆครับอยากจะจัดแบบสี่ภาคเลยเพราะว่าครั้งนี้ก็จัดแค่
โอ้
ที่
ที่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพอย่างเดียวครับจริงๆอยากจะไปหาแฟนๆชาวแบบภาคอื่นๆด้วยครับ
ที่กรุงเทพ
เพราะว่าแฟนคลับเราก็คือแบบว่าทั้งประเทศเนาะแล้วก็ต่างประเทศอีก
ใช่จะมีที่กรุงเทพแล้วก็ที่จีนเนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่าคุยกับหนูอะคุยกับพี่ออฟทางค่ายอะไรเงี้ยก็ว่าถ้ามีโอกาสหรือว่ามีใครนับหนุนหรือมีใครแบบอยาก support อีกอาจจะเปิดอีกรอบแล้วก็ไปทรายสี่ภาคเลย
ต้องเตรียมแผนแล้วต้องมีเวลาแล้วล่ะมันเกิดขึ้นแน่
จริงๆจริงๆอันนี้ คิดต่อไปแล้วครับว่า photobook หน้า concept นี้ไม่หนูที่เฮียบอกไปว่าหนูไทยเฮียเฮียไทยหนูสวยไม่สวยไม่เป็นไรเอา feel
ก็ได้ก็แบบว่าดูแบบ
<laughs> เนี่ยแล้วหนูก็จะถ่ายรูปเก่งไง
เป็นกันเอง ก็จะได้ฝึกถ่ายรูปด้วย
ตอนนี้เช่ามาแล้วใช่ไหมคะหรือว่าเดี๋ยวเฮียจะซื้อให้
กล้องมือถือ
ก็ไม่ถ้าไม่มีซื้อใหม่เลยครับให้เฮียซื้อแล้วกัน
ให้เฮียซื้อ
อ่าพูดแล้วนะ นี่เฮียซื้อเหรอ
ซื้อไง
มี
นอกจากสี่ภาคแล้วมีแฟนไซน์ต่างประเทศด้วยไหมคะ มีไป
โอ้ยจริงๆ
อืม
จีน
จริงๆอยากไปทัวร์เหมือนกันนะจะได้เห็นแบบแฟนคลับแบบต่างประเทศด้วยครับผมรู้สึกว่างาน
จริงๆ อืม
fansign มันมีโอกาสได้แบบว่า ใช่แบบกับตัวด้วยแล้วก็แบบว่าได้พูดคุยกันด้วยครับผมมันก็จะเป็นเหมือนแบบ
อืม
อะไรที่แบบยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าแบบคอนเสิร์ตนะสำหรับเราแล้วเรารู้สึกมันเป็นอะไรที่มันใกล้ชิดเป็น moment ที่แบบว่าพิเศษ แบบ อารมณ์เหมือนแบบว่าเราตอบแทนแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยครับผมมาแลกเปลี่ยนแบบรอยยิ้มซึ่งกันและกัน
อืม ใช่ครับ
เรามี fansign ที่นี่แล้วเดี๋ยวเรามีไปจีนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืมใช่ครับ
เร็วๆนี้หรือเปล่าหรือว่ายังไง
ก็
เร็วๆนี้
ไม่นานครับ
ไม่นาน
ใช่ครับไม่นาน
ทีนี้เวลาแบบว่า fansign เนี่ยเหมือนกับอย่างที่พี่ซีบอกเนอะมีแบบแฟนๆได้เข้ามาใกล้ชิดอะไรเงี้ยเตรียมรับมุกแฟนๆหรือยังคะ
เตรียมรับมุกจริงๆทุกวันนี้ก็รับอยู่ทุกครั้งที่เจอครับเพราะว่า
รับไม่ทันสักครั้งเลยฮะเอาจริง <laughs> มีหลายมุกมาก
เพราะ ใช่ครับเพราะทุกคนก็จะชอบเล่นมุกกับพวกเราครับก็บางมุกก็ตามทันบ้างไม่ทันบ้างก็
แต่น่ารักน่ารัก ใช่ตอกมาให้แตกเลยครับ
บางมุกก็โอ้โห คิดได้ยังไงเนี่ยครับแต่ชอบนะน่ารักมากๆเลยครับแบบเหมือนได้ฝึกความแพรวๆในตัวไปด้วย
นี่ไงทุกวันนี้หนูเลยแพรวพราวมากขึ้นไง
ได้แฟนคลับมาด้วยครับ
ใช่บางคนก็จะมีแบบหลังๆก็จะมีมุกซ้ำมาอ๋อคนก่อนหน้านี้เล่นแล้วเลยทันอะไรเงี้ย
จำได้แล้วรู้ทันรู้ทัน
อืม
ทีนี้พูดถึงครบรอบซนๆหน่อยปีนึงโอ้โหเมื่อวานก็แท็กก็ขึ้นอันดับหนึ่งอีกเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเช้าตั้งใจตื่นเช้ามาเล่นแท็กด้วยแฟนเลย <laughs> ก็รู้สึกว่า จริงๆมันก็ผ่านระยะเวลามาแบบโหนานแล้วก็มีหลายเรื่องราวที่เราผ่านด้วยกันมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบ อยากจะขอบคุณทุกคนมากที่แบบว่าเดินทางด้วยกันมาครับผมเดินทางจับมือกับซี-นุนิวมาแล้วก็เจอหลายๆเรื่องมาไม่ว่าจะสุขทุกข์นะครับผมหรือการสนับสนุนงานหรือว่าคลิปทุกอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า happy มากๆแล้วมันก็ถึงเวลาที่ เราอยากจะขอบคุณและจัดงาน fansign นี้ครับ photobook ขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมใช่ครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนเหมือนกันครับที่ support ผมกับเฮียมาจนถึงทุกวันนี้เลยไม่ว่าจะทั้งตั้งแต่ก่อนที่จะมีซีรีส์อีกหรือว่าตั้งแต่ก่อนที่จะมีชื่อซนซนจนกระทั่งมีชื่อซนซนว่าเป็นแบบชื่อด้อมของพวกเราทุกคนก็ยังอยู่มาตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้แล้วก็ยังอยากจะรู้จัก
ใช่
ซนซนทุกๆคนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกทุกๆวันเลยครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้จักหนูกับเฮียก็
ใช่
เข้าด้อมได้นะ <laughs> Welcome to ซนซนครับ
Welcome ฮะ Welcome to ซนซน
อันนี้ก็คืออะไรเรียกแฟนเข้าด้อมอีก
จะมาเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ครับ
ใช่
เราจะหวานแห
วันแห่ แห่ป่าเหรอลูก
ก็ทุกคนชอบ
อุ้ยนึกภาพออกเลยอะ
แซวว่าหนูหวานแหหวานแล้วหนูก็ดึงกลับมา
เมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างเราแบบได้อยู่ด้วยกันเพื่อแบบว่าดูเช็ค Twitter ไหมว่าเอ้ยเป็นแฟนแบบว่า celebrate เราเอ้ย1 ปีซนๆอะไรอย่างเงี้ย
ดูครับดูครับ
ดูครับดูดู
เมื่อวานนะผมก็ไป retweet ไปretweet เพลงโซนๆครับที่แบบว่าลงไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วขุดขึ้นมาครับใช่ก็แบบนึกถึง
นานมาก
moment ตอนนั้นเลยแล้วแฟนๆก็มีแบบ cap เอาเหมือนจะเอารูปเก่าๆของหนูกับเฮียที่แบบว่าตั้งแต่ปีที่แล้วมาลงก็เห็น หลายๆ moment ในอดีตเลยครับคิดถึง
สำหรับ fansign วันนี้เนาะที่บอกว่ามีความพิเศษ1,500 คนใช่ไหมคะที่เข้ามา
ครับผม
1,500 คนจะได้เห็นอะไรนอกจากแบบเราทรายให้เขากับมือ
ถ้าหลักๆก็จะเห็นเราซ้ายนี่แหละ <laughs> เพราะน่าเรา
สี
น่าจะใช้เวลาในการซ้าย
นั่นสิครับก็
พอสมควรครับผมใช่แต่ก็ อย่าลืมกินข้าวนะฮะสำหรับใครที่จะมานั่งอยู่กับพวกเรา
กลัวทุกคนหิวจังเลยเผื่อนั่งนานๆครับ
ใช่ แต่จริงๆเชื่อว่ามันก็น่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีครับผมใช่
เราแบบว่ากลับมาแบบกับงานอีเวนต์กันตลอดแล้วอะไรเงี้ยสุขภาพเป็นไงบ้างหนูเสียงวันนี้พี่ซีเสียงขึ้นจมูกมาก
เราเสียงขึ้นจมูกมันขึ้นชัดขนาดเลยใช่ไหมฮะ
ชัดครับ
หรือว่าเพิ่งแบบว่าแตกหนุ่มยังเด็กอยู่
ใช่ไหมคะนุนิวยังไงดี
เออ น่าจะนานแล้วนะ <laughs> จะแต่งหนุ่มมานานแล้วนะ ช่วงนี้เฮียป่วย
มันแพ้อากาศครับแพ้อากาศแล้วก็เข้าห้องแอร์โดนแดดร้อนอะไรเงี้ยสลับกันไป
อืม รู้สึกว่าช่วงนี้เฮียป่วยบ่อยอยู่เหมือนกันครับ
ดูจะแช่เหรอเอาไป
หนูไม่ป่วยหรอกหนูแข็งแรงยังเด็กยังเด็กอยู่
เออจริงๆเป็นคนป่วยง่ายเวลาแบบว่าถ้าป่วยไปก็จะใช้ระยะเวลาหนึ่งครับผม
อืม
แต่ว่าก็คือสุขภาพยังโอเคอยู่ใช่ไหมคะ
น่าจะโอเคไม่มีไข้ครับผม ไข้ที่ชน
มาแล้วหนึ่งมุกอุ้ย
มันต้องมีต่อกันแล้วล่ะ
มีห้าหนึ่งคือ
อะไรนะ อะไรนะครับ
แปลไม่ได้อ่ะน้องนิวยังไงนะคะ
เฮ้ยที่ชน ใครที่ชนชนใครอะครับ
ไม่ได้ชนใคร <coughs>
<laughs> ช็อตเลย
ช็อตเลย
โอเคฝากให้แฟนติดตามเราค่ะนอกจาก fansign นี้แล้วก็ photobook มันก็จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า
อืม
จริงๆก็อาจจะฝากด้วยนะครับผม photobook ครั้งแรกของเราสองคนคอนเซปต์น่ารักมากเป็นหมากับแมวนะครับผมในรูปก็ น่ารักมากๆครับผมแล้วก็ เห็นมาเกือบหมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจหรือว่าข้างในสวยมากๆก็รับรองว่าใครที่ได้รับไปจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับชาวไทย
อืม
inter fan ทุกคนนะครับผมที่สนับสนุน photobook ของเราแบบว่าล้นหลามขนาดนี้รู้สึกแบบ happy มากๆใจฟูมากแล้วก็อยากให้อยู่กับพวกเราสองคนนานๆแล้วก็จับมือกันไปนานๆพอการที่ซี-นุนิวและผลงานของพวกเราเราก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่แล้วก็ลุยให้เต็มที่ครับผมในปีนี้
ครับก็นั่นนะครับฝากด้วยครับ photobook ของเราคอนเซปต์มาในคอนเซปต์everyday with you ครับอารมณ์แบบว่าเหมือน
ใช่ every time
อ่ะ every อ่ะโอเคครับ <laughs> every time with you
แต่ every day ก็ได้ every day with you every time with you
ทุกช่วงเวลาที่อยู่กับคุณไงครับก็จะแบบจะมีหลายๆหลายๆมุกหลายๆลุคเลยเวลาที่อยู่กับเขาอย่างเงี้ยเขาจะมีแบบ นั่นแหละครับ
ใช่ทั้งปาร์ตี้สระว่ายน้ำมีโอ้ยมีทุก
หลายๆชุดเลย
feel ทุก feeling อยู่กับคุณอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับแล้วก็เผื่อจะมีเล่มหน้าครับถ้ามีเล่มหน้าก็อยากให้ทุกคน support อยู่นะ
เล่มหน้าชื่อคอนเซปต์ว่าอะไร
เดี๋ยวไปคิดก่อนครับ
Eat every day
เล่มนั้นต้องออกพรุ่งนี้แล้วนะ
เดี๋ยวโอ้พรุ่งนี้เลยล่ะครับถ่ายไม่ทัน
คอนเซปต์หนูไง eat every day
ไม่ลืมฝากแฟนต่างชาตินิดนึงแล้วกันนะคะ
ครับ อืม
ยังเช้าอยู่ยังเช้าอยู่
嗯，我们非常感谢大家的支持，支持我们的写真集，谢谢，谢谢。 <laughs> จบเลยครับแต่ยังมีอะไรอยากฝากอีกนิดนึงได้ไหมครับ
ได้เลย
ครับก็จริงๆอยากจะบอกแฟนๆด้วยครับว่า ก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่า มีความสตรองแล้วก็ เข้มแข็งไปกับพวกเราด้วยครับเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ ในโซเชียลหรือว่าใน Twitter หรือว่าอะไรในต่างๆในโซเชียลค่อนข้างมีอิทธิพลพอสมควรเลยครับก็จริงๆก็ง่ายต่อการที่จะไหลตามกันไปมากๆเลยจริงๆก็มันจะเป็นทั้งดราม่าหรืออะไรก็ตามจริงๆก็ไม่อยากให้ทุกคนไหลตามกันไปง่ายๆครับอยากจะให้โฟกัสที่ผมกับเฮียด้วยอยากจะให้โฟกัสที่ผลงานแล้วก็ความสุขของครอบครัวของพวกเรามากกว่าอยากจะให้ด้อมเรามีแต่ความแบบความ happy ครับ
แต่ตอนนี้ก็ทำเพียงก็คือยังแบบว่า
ใช่
strong อยู่ใช่ไหม
strong อยู่ครับ strong อยู่เรื่อยๆเลยครับ
strong หนูอยาก strong กว่านั้นหนูต้องไปเล่นกล้ามมาเล่นฟิตเนสกับเฮีย
ไม่เอาไม่ชอบอ่ะ
นี่ ขึ้นมาแล้วนะขึ้นมานิดนึง
เอาไปโชว์เลยเลย
อันนี้โชว์สู้
ไม่มีจริงๆก็มีอยู่บ้างนะนิดนึง
เอ้ยแต่หนูเป็น คนมีโครงแค่นี้
นะ เขินนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้โชว์อะไร
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บั
บเดี๋ยวเพิ่งเบื่อกันนะครับ เจอบ่อยนะครับช่วงนี้
ไม่เหลือนะคะควาย
<laughs>